บัดนี้เราไปเบิ่งการติดตามการทำงานของทางผู้บริหารกรมประชาสัมพันธ์กันค่ะ รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เพิ่นได้ลงพื้นที่โคราชค่ะ รับฟังข้อเสนอแนะและการตรวจเยี่ยมการทำงานของหอกระจายข่าวประจำหมู่บ้านในพื้นที่ค่ะ เมื่อวานนี้เนาะค่ะนายดุสิตสิงห์คีรีรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พร้อมกับคณะค่ะ เพิ่นได้ลงพื้นที่ติดตาม การเฮ็ดงานของหอกระจายข่าวในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาโดยได้ร่วมประชุมกับนางสาวอรวรรณมีไมนายอำเภอเมืองนครราชสีมารวมไปถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อำเภอเมือง เพื่อรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะแล้วกับปัญหาอุปสรรคในการทำหน้าที่แจ้งข้อมูลข่าวสารไปสู่พี่น้องประชาชนนี่แหละค่ะผ่านหอกระจายข่าวประจำหมู่บ้านนะคะ
ครับ
ก่อนที่สิลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมแล้วก็ติดตามการเฮ็ดงานภายในหอกระจายข่าวประจำหมู่บ้าน ในพื้นที่ตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะ
โดยท่านรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ครับ เพิ่นบอกว่ากรมประชาสัมพันธ์ได้บูรณาการทำงานร่วมกับกระทรวงมหาดไทย เพื่อเชื่อมโยงข้อมูลข่าวสารของรัฐบาล และกับประชาสัมพันธ์ข่าวสารที่สำคัญผ่านหอกระจายข่าวในหมู่บ้านถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน หม่องครับผม โดยจัดส่งข่าวที่ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยหรือว่าสวทนี่แหละครับ ให้กับกระทรวงมหาดไทย โดยการรับสัญญาณผ่านระบบวิทยุคมนาคมแบบดิจิทัล เชื่อมโยงสัญญาณและก็เผยแพร่คลิปเสียงวิทยุไปสู่หอกระจายข่าวประจำหมู่บ้านในทุกพื้นที่พร้อมกันทั่วประเทศครับ เพิ่นเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้ว
ค่ะ
ครับ
นอกจากนี้เนาะค่ะกันยังได้จัดตั้งคณะกรรมการระดับจังหวัดเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนงาน กำกับติดตามและก็ประเมินผลการรับรู้ในพื้นที่ระดับจังหวัดพร้อมค่ะ หอกระจายข่าวประจำหมู่บ้านที่กรมประชาสัมพันธ์เฮ็ดงานแบบบูรณาการร่วมกับกระทรวงมหาดไทย การสิเป็นอีกช่องทางหนึ่งค่ะในการสื่อสารข้อมูลสำคัญไปถึงระดับชุมชนในทุกพื้นที่
ครับ
ให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากรัฐบาลค่ะ รวมทั้งให้อาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านหรือว่าอปมชนะคะ มีศักยภาพเป็นกลไกที่เข้าถึงหน่วยงานที่เล็กที่สุด เข้าถึงหมู่บ้านชุมชน สามารถเอานโยบายของรัฐบาลเนี่ยค่ะ
อืม
ไปกระจายให้พี่น้องในชุมชนในหมู่บ้านได้ยินได้ฟังกัน แล้วก็ป้องกันพี่น้องประชาชนจากภัยอันตรายต่างๆ เช่นภัยออนไลน์
แม่นซุมื้อนี้
ซุมื้อนี่โอ้ยเป็นไงไอ้ต่ำถือไป
หลาย
<laughs> ไอ้ต่ำเป็นเป็นเหยื่อในจักหน่อยบ่
ได้รับ เอ่อ ข้อความได้รับโทรศัพท์อยู่ตลอด
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเรารู้เท่าทันเนี่ยข้อมูลจากทางภาครัฐที่เพิ่นออกมาบอกออกมาเตือนตลอดนี่
แม่น ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องเขาเอิ้นว่ารู้เท่าทัน
รู้เท่าทันเนาะ
สื่อออนไลน์
เนี่ยหอกระจายข่าวก็เป็นอีกอีกหม่องนึง
อืม ครับ
ที่เฮาสิต้องอุ้ยแต่กี้มักเด้ค่ะ แต่ตื่นเช้ามาผู้ใหญ่บ้านเพิ่นสิเปิดให้หน้าสุดท้ายเพิ่นก็สิว่าพินโยร่วมสมัยอ่านพู้นเด้จื่อได้ว่าซั่น
ครับ อืม
<laughs> นะคะดีค่ะ
ครับ
ดีโครงการแบบนี้เนาะค่ะ